เช้านี้นะครับเราต้องมาทำสิ่งที่เวลาคุณมาหลวงพระบางแล้วคุณต้องทำนะครับก็คือตักบาตรข้าวเหนียวนะฮะหลังจากตักบาตรข้าวเหนียวเช้านี้เสร็จเราก็จะกลับเข้าโรงแรมแล้วเช็คเอาท์นะครับจับรถไฟความเร็วสูงเข้าวังเวียงนะครับ ตอนนี้อากาศ 16 องศาโอ้โหคนมารอตักบาตรข้าวเหนียวเต็มเลยครับดูดิ คนก็รอพระก็รอเณรก็รอเดี๋ยวมันมืดนะจะขอสับกล้องไปที่กล้องซัมซุงนะครับเนี่ยโอ้โหคนมารอตักบาตรกันเห็นภาพบรรยากาศไหมฮะสวยงามครับมีกิจกรรมทำหลวงพระบางเมืองโรแมนติกน่ารักตั้งแต่เช้าจดค่ำนะฮะมาฮันนีมูนได้เลยนะเนี่ยที่เนี่ยตรงนี้ทางทัวร์ของเราก็ได้ติดต่อคนท้องที่นะฮะจองที่ที่นั่งจุดไว้ตักบาตรนะครับจะมีการจองที่ ก็หัวละ200 บาทนะครับ นี่ครับ เราก็ได้จุดประมาณนี้นะมีเก้าอี้ให้เหมือนที่เขานั่งกันอยู่นี่นะครับมีเก้าอี้ให้ อ่ะมา เรานั่งข้างสาวสวยดีกว่า ตรงวางขาผมด้านหน้านี่นะฮะก็จะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ตักบาตรข้าวเหนียวเนาะสำคัญคือถุงมือนะจริงๆแล้วสงสารพระเหมือนกันนะเพราะถุงมือนี่ส่วนนี้ที่ถูกใช้จับข้าวเหนียวนะผมว่ามันก็คงปลิวลงถนนเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาทับเนาะแล้วก็เขาก็คงจับมาวางใหม่มีโอกาสสูงว่าคุณนี่คนตักบาตรกันเป็นร้อยคนเนี่ยถุงมือเนี่ยมันจะสะอาดไหม มันไม่สะอาดหรอกนะครับมันก็คงต้องมีปลิวหรือโดน substance หรือ วัตถุอื่นบ้างที่สกปรกนะแล้วก็เราก็เอาถุงมือเนี่ยปั้นข้าวเหนียวให้พระคือผ้าขาวม้านี่เอาไว้พาดเราเหรออย่างนั้นเหรออ๋อต้องมีผ้าขาวม้าพาดด้วย นะ มีคนแต่งตัวให้ด้วย คอสตูมนะฮะ เซเลบริตี้ อันนี้ถามหน่อยได้ไหมครับต้องถามแม่ค้าข้าวเหนียวเนี่ยถามจริงพอใส่บาตรเสร็จแล้วต้องเอาไปอุ่นทำทานใหม่ใช่ไหม พระท่านฉันเลยเหรอ เพราะมันทั้งแข็งแล้วมันทั้งแบบแห้งนะช่วยแปลหน่อย
เช้านี้ก็คือไปถึงเสร็จแล้วใช่แล้วก็พอตอนเที่ยงหรือว่าฉันเพลเนี่ยค่อยให้ทางทีมงานสังกะรีเด็กวัดอุ่น
ถึงวัดก็ฉันเลย แต่เมื่อกี้ข้าวเหนียวมันทั้งแห้งและแข็งเลยนะ
ท่านก็เลือกฉันได้
อ๋อ
ใช่ใช่เลือกฉันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับข้าวแต่ละสายพันธุ์ข้าวเหนียวมันก็มีทั้งแบบแข็งแบบนุ่มอะไรเงี้ยแล้วคนนึ่งมานึ่งแข็งนึ่งนุ่มอะไรเงี้ยผมพอท่านจะไปฉันปั๊บท่านก็เลือกอะไรที่ท่านรู้สึกว่าท่านฉันได้
คือแบบ อ๋อ อ๋อ เออ
ครับผม
ผมก็รู้สึกแบบ
ก็เอาไปท่านก็ไปฉันเลย
เอาตรงๆนะไม่ใช่หมายถึงว่าข้าวเหนียวอ่ะมันไม่สะอาดอ่ะ
นี่ก็ใส่
ต่อให้ใส่ถุงมือมันก็แบบโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นอ่ะคนมันก็ไม่ระวังอ่ะนะนึกว่าไปอุ่นอีกทีไง
ไม่ได้อุ่นเลยต้องตอนเที่ยง ต้องตอนเที่ยงฉันเพลไม่ใช่เที่ยงฉันเพล
แล้วไม่มีกับข้าวอื่นเลยนะข้าวเหนียวกับขนม
มี เดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยอันนี้คือนักท่องเที่ยวจะมันง่ายสำหรับนักท่องเที่ยวก็เลยเป็นข้าวเหนียวขนมแต่ชาวบ้านนี่ก็จะมีแกงอ่อมแกงหน่อไม้ไก่ย่างไก่ปิ้งปิ้งหมูปิ้งซีนอะไรเงี้ยแจวเจลคือชาวบ้านใส่อาจจะมีกับแต่เราสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเอาสะดวกก็คือข้าวเหนียวแล้วก็ขนมมันก็เลยไม่เลอะมือ
อ๋อ เออ แล้วเมื่อกี้จะใส่ปัจจัยลงไปในบาตรด้วยไปมันก็ยิ่งสกปรกใหญ่นะ
มันจะไม่ได้มันจะไปเลอะใช่มันจะไปเลอะมันจะไปเลอะ
ผมก็ว่าแบบแบงค์มันก็สกปรกอยู่แล้ว
จริงแล้วไอ้ปัจจัยนี้ก็ไม่ควรใส่ย่ามท่านย่ามแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระตอนเช้าเนี่ยเอาสำหรับนักท่องเที่ยวง่ายเนี่ยข้าวเหนียวกับขนมเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีชาวบ้านมีเด็กๆลูกเด็กเล็กแดงท่านมารับข้าวมาขอข้าวมาขอขนมอีก
เออ อืม แล้วแบคทีเรียซัลโมเนลล่านี่เต็มหมดแล้วโหครบเลย
โอ้ยครบเลย ภาพแข็งแรง
บรรยากาศยามเช้านะครับหลังจากตักบาตรเสร็จเนี่ยจะบอกว่าโรแมนติกและสวยมากนะฮะคุณควรมานะฮะเนี่ยหลวงพระบางเนี่ยตอนนี้เรารายงานข่าวจากภายในวัดแสนสุขารามนะครับอาการหิวรูปยังไม่หมดไปนะฮะยังจะถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆนะครับใกล้จะ7 โมงแล้วนะครับดู
หิวรูปตลอดเวลาเลย
ความฝันในวัยเด็กของคุณอยากเป็นอะไรครับ
ถ่ายรูป1,000 ครั้ง
ความฝันในวัยเด็กของคุณอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนางแบบ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรม
ก็จบ mission ตักบาตรข้าวเหนียวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมนะครับไปทานข้าวเมื่อวานถ่ายรายอาหารเช้าที่โรงแรมให้ดูแล้วเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้รายอาหารเช้าจะเหมือนเดิมไหมนะครับ
아, 진짜요? 네.
หลังจากตักบาตรข้าวเหนียวแล้วมาดูรายอาหารเช้าก็มีผลไม้มีสลัดนะฮะให้ดูเร็วๆเพราะว่าก็ทั่วไปนะครับแต่ก็ดูสะอาดเลยนะฮะดูสะอาดเลยเดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปรีวิวห้องพักก่อนเช็คเอาท์นะครับ มีน้ำส้มน้ำอะไรนี่ดูสะอาดอันนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะอันนี้คืออะไรครับก๋วยเตี๋ยวเฝอข้าวซอยขอข้าวซอยนิดนึงครับจะได้ลองกินข้าวซอยในโรงแรมเป็นครั้งแรกสรุปเปลี่ยนใจเอาก๋วยเตี๋ยวเฝอมานะครับหมูเส้นเล็กหมูอย่างที่บอกนะฮะในไทยเนี่ยไม่มีโรงแรมไหนเลยที่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ ที่นี่จะก๋วยเตี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็คงไม่สามารถวิจารณ์ได้เพราะคนละสไตล์กับไทยนะก๋วยเตี๋ยวนี้เฝอนี่กลิ่นหอมมากเลยนะ ดู
อร่อยไหม
เส้นใช้ได้เลยครับอร่อยก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อย อร่อยครับ วัดจากราคาและความคุ้มค่านะ อร่อย เกินคาดเส้นนุ่มแต่ขาดง่าย โดยรวมคุณตุนกินได้เลยนะป๊าป๊าว่าอร่อย เดี๋ยวเราจะต้อง check out ไปที่สถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักกัน พักมา 2 คืนนะครับ โดยรวมๆเนี่ยเป็นโรงแรมที่ภายในห้องพักนะกว้าง สะดวกสบายสะอาดนะฮะ แล้วก็ระบบปรับอากาศก็ใช้ของไดกินนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอเคเลยผ้าปูที่นอนหรือเบาะนอนเนี่ยไม่ได้ใช้ของมีคุณภาพมากนะครับ นอนไปจะรู้สึกสากนะฮะ ยังไม่เหมือนกับโรงแรมดาวเท่ากันในบ้านเรานะครับ ในส่วนของรอบๆบรรยากาศรอบๆของโรงแรมเนี่ยออกสไตล์รีสอร์ทสไตล์แบบหลวงพระบางนะฮะ ก็ทำได้สวยงามดีนะครับ ห้องน้ำกว้างขวางนะครับ แต่น้ำร้อนเนี่ยมาเป็นระยะระยะนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาอาบน้ำต้องคอยหมั่นปรับไปซ้ายทีขวาทีเพื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับ ห้องน้ำกว้างขวางนะฮะผ้าเช็ดตัวกับผ้าเช็ดหัวที่ทางโรงแรมจัดให้นะครับ มีสภาพเก่านะฮะแล้วก็มีสีไม่ขาวแล้วนะครับ ถือว่าเก่ามากด้วยนะฮะก็คือยังไม่ค่อยดีตรงนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อติติงนะครับ ก็คือกุญแจล็อกทางออกมาตรงระเบียงที่ผมยืนถ่ายอยู่เนี่ยกลอนเนี่ยหัวมันหลุดไปนะครับ แล้วก็ตรงระเบียงเนี่ยเหมือนไม่ถูกทำความสะอาดเลยนะฮะฝุ่นจับราวหนามากนะครับ แต่ในส่วนของห้องพักเนี่ยสะอาดนะฮะเหมือนแม่บ้านเขาทำความสะอาดแต่ด้านในไม่ได้ทำความสะอาดออกมาตรงระเบียงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาห้องพัก ถ้าเกิดว่าตอนนี้เรามากับทัวร์นะฮะถ้าเกิดจองกันมาเองทาง Agoda ราคาจะอยู่ประมาณไหนครับ ดูจาก Google Map นะครับ โรงแรมอ่างทองที่เราพักเนี่ย บางห้องก็มี 3 เตียงนะ บางห้องก็มี 2 เตียงกับ 1 เตียงเล็กก็คือจัดนอนได้ 3 คนเลยห้องใหญ่นะครับ คืนนึงเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,200 บาทนะฮะ ซึ่งเรามากับทัวร์เนี่ยก็ถือว่าจัดโรงแรมให้เราพักได้ดีเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติครับกระจกเงาตรงโต๊ะเครื่องแป้งเบี้ยวมากนะครับส่องไปนี่หน้าเบี้ยวเป็นฮิปโปโปเลยฮะ
ไม่รู้
ถึงแล้วได้เวลา bye bye คนขับ
บ๊ายบายแล้ว
ไออายนะครับ หนุ่มหล่อ นี่เป็นกด Subscribe ช่องเรานะครับ เดี๋ยวถ้าจะตามดู เป็นนักเดินทางที่ใส่รองเท้าแตะในการเดินทาง นี่นะครับ ไปมาทุกที่ใส่แต่รองเท้าแตะเจ้าโต ถึงแล้วนะครับ เราจะมาลองนั่งรถไฟความเร็วสูงที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา บอกเลยว่าไม่กล้าวิจารณ์นะครับ เพราะประเทศเรายังไม่มีนะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าดีมากยังไง นี่ครับเราก็มานั่งคอยอยู่ในชานชาลานะ ซึ่งก็เป็นโถงใหญ่ๆโถงเดียวเลยนะครับ โถงใหญ่ๆโถงเดียวเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ
มาเข้าห้องน้ำนะ
ง่ายๆ แล้วก็นี่ครับ เป็นแนวสไตล์จีนผสมผสานลาวนะครับ ในนี้ก็จะมีคาเฟ่อเมซอนด้วยนะ จากค่ายปตทบ้านเรา OR นะครับ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงจุดนู่นกับจุดนี้นะครับ ก็ดูสะอาดนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะแล้วชานชาลาก็อยู่ตรงนู้นครับอันนี้ตั๋วรถไฟเนี่ยเห็นทางไกด์บอกว่าต้องใช้ทั้งตอนตรวจขึ้นแล้วก็ตอนลงนะฮะต้องเก็บไว้ตลอดนะอย่าทิ้งเนาะ ดูซุปเปอร์ดีกว่า เป็นขนมจากไทยนะฮะส่วนใหญ่มีมาม่าด้วยคิดถึงมาม่าแล้วเหรอ
ใช่นั่น
ไม่ควรเลยเพราะที่นี่อาหารลาวก็คืออาหารไทยนะฮะเราพี่น้องกันนะครับทานง่ายนะฮะที่นี่ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มได้ตลอดเวลาเลยนะไม่มีจำกัดเวลานะครับเครื่องดื่มป่ะโอ้ทาโร่แบบนี้ในไทยมีปะเนี่ยไม่มีนะ
เราเนี่ยละเราเหลือนั่งรออีกประมาณชั่วโมงอะ
ไม่ถึง
ถึง
รอบ 11 โมง
11:41
ใครบอก
ไกด์
อ้าวไม่ใช่ 11 โมงตรงเหรอตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนที่เรามาเนี่ยได้รับแจ้งจากไกด์ว่ารถไฟปรับเปลี่ยนเวลาเลื่อนไปอีกชั่วโมงนะจาก 11 โมงตรงเป็น 11 โมง 41 นาทีนะทำให้เวลาที่เราเดินทางไปถึงที่วังเวียงเนี่ยจะกลายเป็นบ่ายโมงนิดๆนะครับบ่ายโมง 5 นาทีตรงนี้เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะทานอาหารเที่ยงแบบว่ามะม่วงมาม่ากินอะไรรองท้องกันบนรถไฟหรือว่าซื้อ ร้านสะดวกซื้อที่ชานชาลานี้ก่อนนะครับเพื่อจะประหยัดเวลาเที่ยวนะครับ ในสถานีรถไฟจะมีห้องป้อนนมลูกนะครับข้างๆจะเป็นน้ำดื่มนะซึ่งเราก็เอามาม่านี้มาเติมน้ำร้อนได้นะ เปิดน้ำร้อนเปิดน้ำร้อนเปิดน้ำร้อนนะพอจะอ่านออกนะเดี๋ยวลองกดดูน้ำร้อนก็น่าจะ100 องศาเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราไปโบกี้6นะครับดูคนครับคน เยอะเหมือนกันนะครับคนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็มันวันหนึ่งมันไม่กี่เที่ยวนะฮะผมว่ามันก็ยังน้อยกว่าตรงที่อิตาลีนะคนเยอะกว่านี้อีกแต่ว่านี่เขารถไฟหลายๆชั่วโมงบางทีคนก็มาต่อแถวกันนะเนาะใช่รถไฟเข้ามาแบบทุก5 นาทีแบบที่อิตาลีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าความเร็วสูงที่นี่จะเป็นยังไงบ้างมาแล้วรถไฟมาแล้ว รถไฟความเร็วสูงที่ร่วมกันสร้างกับจีนประตูทางเข้ารถไฟก็ปกตินะครับก็ค่อนข้างเล็กแล้วก็เตี้ยนะฮะเป๋าก็เหมือนรถไฟความเร็วสูงทั่วไปนะครับประตูทางเข้าก็ความสูงไม่ค่อยสูงมากนะที่นั่งก็แบ่งเป็น3กับ2นะครับสามารถเก็บไว้บนหัวที่นั่งอีกแต่ก็ค่อนข้างอันตรายนะถ้าก็เอาใบใหญ่ใส่กันเลยแล้วเนี่ยถ้าตกใส่หัวนี่ก็ เดี๋ยวเราไปที่นั่งก่อนครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่เพราะตอนนี้มันวุ่นวายมากรถไฟออกแล้วนะครับตรงเวลาเป๊ะเลยนะ 11:41 ออกตรงเวลาเป๊ะนะครับจริงๆแล้วออกก่อนเวลา1 นาทีด้วยเพราะในตั๋วเป็น 11:41 นะกว้างสบายครับรถไฟความเร็วสูงที่ลาวดูสิ มีพื้นที่นั่งสบายครับตามสไตล์รถไฟจีนนะฮะเที่ยงนี้นะครับบาเตซื้อบนรถไฟกินนะครับ อันเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละนี่เขามีคนมาขายเขามีเข็นมาขายมีข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะ แล้วก็เอาซอสเนี่ยก็คือเหมือนขนมปังแซนด์วิชแหละมีหมูมีหมูแดงนะฮะหมูยอเงี้ยเอาซอสนี้ใส่เข้าไปแล้วก็กินนะครับชิ้นหนึ่งกินกันได้2 คน 3 คนอิ่มเลยนะเนี่ยนี่ใหญ่มาก โอ้โห เดินออกมาวิวอย่างสวยอะวังเวียงอะแค่สถานีรถไฟก็สวยแล้วอะสวยมากเลยอะอากาศก็ร้อนนะครับเพราะแดดออกแต่ไม่ร้อนมากนะ ก็เย็นๆเลยแหละ ตอนนี้ใส่แจ็คเก็ตลมพัดยังสบายเลยไม่ต้องถอดแจ็คเก็ตนะครับ น่าจะอุณหภูมิอยู่ประมาณ 24-25 อาคารที่สถานีวังเวียงนี่ไม่เหมือนกับที่หลวงพระบางนะครับเนี่ยแล้วอาคารต่างกันเลยนะอ้าวคณะเป็ดน้อยกาบกาบโอ้สวยจริงๆนะวิวเนาะ
ครับผม
สถานีรถไฟยังวิวสวยขนาดนี้เลย เราก็มาพบกับคนขับใหม่ที่วังเวียงนะครับ ชื่ออ้ายบัวไหลใช่ไหมครับ อ๋อไอ้บัวไหลอ่ะเก็บกระเป๋าสัมภาระ โตเราจะไปโรงแรมที่ว่าอะไรนะ
วังเวียงเหรอ
ไม่โรงแรมเราจะไปโรงแรมวังเวง
<laughs>
เรามาวังเวงที่วังเวียง
อะไรเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวเราไปโรงแรมก่อนเนาะ
ครับ
เตรียมชุดว่ายน้ำไปบูรากูล แต่ไม่รู้จะได้ว่ายเหมือนเดิมหรือเปล่า
อากาศเย็น
อากาศเย็น แล้วก็ไป
แล้วก็ค่อยมาถ้ำนางฟ้า
ถ้ำนางฟ้า
ตบท้ายด้วยนั่งเรือ
นั่งเรือนะฮะ
นั่งเรือหางยาว
มาชมธรรมชาตินะ วังเวงที่วังเวียง อันนี้คือโรงแรมเอสวังเวียงนะครับ โรงแรมบูติกเปิดใหม่ที่เราจะพักที่วังเวียงคืนนี้นะ จริงๆมาวังเวียงเนี่ยต้องนอนข้างแม่น้ำซองนะ เปิดหน้าต่างมาเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็ภูเขานะฮะ แต่เนื่องจากเราจองระยะเผาขนเลยนะครับ จองวันที่ 29 ธันวานะ แล้วก็มาที่นี่ 2 มกราคม เพราะว่าหลังจากลงแคชเมียร์ก็ตัดสินใจเลย เราก็เลยห้องพักตรงนั้นก็เลยเต็มหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้วิวที่สวยแบบนั้นนะฮะ ก็ได้เป็นแบบนี้แทน ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปล่องแม่น้ำซองกัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเช็คอินก่อน แล้วก็เก็บกระเป๋า แล้วก็ออกไปที่บูรากูลก่อนที่แรกครับ ถึงแล้วบูรากูล ตอนนี้ร้อนมาก เหมาะกับการโดดน้ำเป็นที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปโดดน้ำกัน อยากรู้ว่าเป็นเหมือนในที่ดู YouTube ไหมนี่คุณหลอกดาวชัด ดูแล้วไม่ค่อยตรงปกนะ มันเล็กมากเลยครับ เวลาเขาถ่ายเขาไม่ถ่ายมุมนี้กันนะ มันเหมือนสระว่ายน้ำกลางแจ้งนี่แหละครับเนี่ยสระว่ายน้ำกลางแจ้ง โอ้โหมีปลาด้วยว่ายกับปลาเลย ลึกไหมเนี่ยโอ้มีเขาโดดข้างบนลงมากันเลยแต่ว่าลึกมากนะเนี่ย เดี๋ยวตุนโดดนะเดี๋ยวดูเด็กคนนั้นโดด ตุนจะโดดเหรอ ไม่โดดคนนึงอ่ะ
ดูเขาโดด
เขาโดดยังอ่ะ โอ้ย นี่ครับบูรากูลก็เหมือนภาคเหนือบ้านเรานะครับ
ตาม ชายหาด
ก็มีสายน้ำแม่น้ำอะไรไม่รู้นะเนี้ยนะ มาจากเขานะเย็นๆฟ้ามรกตนะฮะ ก็มีฝูงปลาอยู่ใต้สะพาน คนก็มาให้อาหารปลานะฮะ เล่นน้ำไปด้วยให้อาหารปลาไปด้วยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่แบบพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ นั่งในกระต๊อบ เดี๋ยวเราสั่งไก่ย่างมากินก่อน มันยังโหยจากเมื่อกลางวันนะ อยู่ที่นี่สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ลงน้ำไหม
น้ำเย็นสบาย เย็นมากครับ
น้ำยังสบายปะไกด์แบบพูดถูกนะ
ครับ
เหมือนทุกคนที่นี่แบบซื้อตั๋วเข้ามาดูโดดน้ำโชว์นะฮะแสดงโดยคนที่มาโดดน้ำเหมือนกันนะฮะ คนแถวนี้ไม่ทำอะไรนะฮะ มาดูการแสดงจริงด้วยไกด์พูดถูกเลย คุณอยากมาดูโชว์โดดน้ำต้องมาที่บูรากูล
ที่บูรากูลครับ
มาแล้ว เจนจากทาซาน
และฮิปโปตัวผู้ตัวหนึ่งสูงใหญ่กว่าทุกตัว มันคือจ่าฝูง มันเป็นผู้นำ และหัวของมันมีลักษณะทรงอำนาจ ขนาดหัวของฮิปโปเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ฮิปโปบางตัวมีอายุถึง 40 ปี และจ่าฝูงก็เริ่มแสดงลักษณะของความชรา มันมีแผลเป็นลึกใต้ตาของมัน อันเกิดจากการต่อสู้
เล่นน้ำกินไก่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ถ้ำอะไรนะ
ถ้ำนางฟ้าครับ
ถ้ำนางฟ้าต่อนะครับ น้ำที่เนี่ยเย็นนะฮะ เพราะว่าตอนที่มาก็มันก็เป็นหน้าหนาวเนาะขนาดตอนบ่าย 3แดดเปรี้ยงๆเนี่ยน้ำยังเย็นเลยนะฮะ น้ำเนี่ยเห็นใสๆอย่างเงี้ยนะครับ พอลงไปอ่ะมันมีกลิ่นคาวปลาครับ เพราะปลาพลวงเยอะมากนะครับ แล้วก็สนุกดีนะฮะ นอกจากกลิ่นคาวปลาแล้วก็น้ำก็ลึกแล้วก็สบายนะครับ ก็ถ้ามาแล้วก็เตรียมชุดว่ายน้ำมาเล่นกันด้วยนะ มาลองเล่นน้ำจะได้เหมือนมาถึงนะฮะ เสียดายไม่ได้เล่นน้ำตกเมื่อวานนะ เพราะว่ามันหนาวเกินนะฮะ เล่นน้ำตกไม่ไหว ถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำนางฟ้า ไม่ใช่ถ้ำนางฟ้า
ใช่ ไม่มีวัดครับ
ไม่มีวัดไม่มีวัด เสร็จจากแล้วเสร็จจากถ้ำนางฟ้าเราจะล่องเรือจากนี้ลงไปนะครับ
ครับ
ถ้ำนางฟ้ามีอะไรบ้างเนี่ย มีพายเรือ มีล่องห่วงยางเข้าถ้ำด้วยดูสิ มี zipline ด้วย มี buggy ดิ่งน้ำพระสุธาเหรอ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 4:20นะ เราจะเข้าในถ้ำอยู่ประมาณเบ็ดเสร็จสิริรวม 40 นาที แล้วจะล่องเรือลงไปกินข้าวเย็นละ สะพานมันเป็นสะพานแขวนจริงๆนะฮะ มันเขย่าตลอดเวลาเลย อย่าวิ่งโหดูวิวดิ สวยอ่ะโหตรงขนาดเดินนี่ขย่มแล้วเนี่ย พร้อมทางเข้าถ้ำความยาวในถ้ำ150 เมตรเองนะ เข้าถ้ำนางฟ้า เดี๋ยวต้องขอสับกล้องมันใช้ Samsung 4นะครับ เพราะว่าข้างในคงมืดนะฮะ เข้าทางเดิมออกทางเดิมเหรอ
ไม่ครับวนครับแต่นี่แสดงว่าเขาไปเข้าอีกทางหนึ่งออกทางนี้
โตไปก่อนป๊าป๊าปิดท้าย โอ้ โหข้างในนี้อย่างเย็นน่ะ ถ้ำนี่คือรูใช่ไหม มืดมากครับในมืดประมาณหนึ่งไม่มาก
ต้องเป็น
แล้วก็เย็นอย่าเยือกเลยนะ ข้างในนี้ก็เย็นอย่าเยือกนะฮะก็สวยงามนะครับ ดูหินงอกหินย้อย ก็สงบเงียบมากด้วยนะครับ แต่ไปถ้ำเชียงดาวก็สวยนะ ถ้าใครมีโอกาสลองไปถ้ำเชียงดาวดูสวยเหมือนกัน ลึกกว่าด้วย ยาวกว่าด้วยนะครับ อะไรถึงทางออกแล้วเหรอ เดินมายังไม่ทันจักกระดือยเลยถึงทางออกแล้วนี่ทางออกนี่ทุกก้มหัวเลยนะเนี่ยอาม่าจะไหวไหม นี่ต้องมุดเป้ก็ไปขูดเนี่ยโอ้ โอ้ยโอ้ยถ่ายไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ยมืดมากอ่ะดู ดิ โอ้โหมีอีกยังมีอีกดูดิ ยังมีม่านประเพณียังมีรูประเพณีตรงนั้นอีก นี่ตรงนี้ผ่านสะพานเหล็กค่อยๆเดินไปเดี๋ยววิ่งนะ ทางแคบนะครับค่อยๆเดินแต่สวยนะถ่ายหนังได้เลยเนี่ยดูดิ มันเป็นแบบ เป็นผาลงมาแล้วก็เป็นทางเดินนะครับเนี่ยมุดอีกมุดจะแซงอ่ะวิ่งอีกวิ่งครบสูตรนะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังถ่ายไว้อย่าทำนะฮะถ้ำนะครับใช้เวลา15นาทีไม่ใช่40นาทีนะครับแล้วก็มีถ่ายรูปบ้างนิดหน่อยนะฮะสำหรับวังเวียงหรือวังเวงเนี่ยมันก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับเป็นเมืองที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะก็เป็นเมืองแวะระหว่างหลวงพระบางกับ เวียงจันทร์นะครับลาวก็เที่ยวได้นะครับแล้วก็เที่ยวไม่ต้องใช้เวลานานก็สักถ้า4คืนสบายๆนะครับถ้า3คืนก็รีบๆถ้า5คืนก็ slow life ไปเลยนะฮะ สำหรับแม่น้ำซองนะครับก็เขาบอกว่าที่เราจะล่องเรือหางยาวไป ออกจากจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันล่มเนี่ยมันก็ไม่ลึกมากนะครับเขาบอกว่าความลึกก็คือยืนได้เลยนะฮะไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ต้องลองล่มดูสักครั้ง สำหรับวังเวียงนี่เป็นเมืองกิจกรรมสำหรับชาวลาวจริงๆนะครับเพราะนอกจาก รถ buggy ATV พายเรือคายักแล้วก็บนฟ้าก็ยังมีพารามอเตอร์นะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาตินะฮะก็เป็นเมืองที่ผ่านหลวงพระบางนะครับไปเวียงจันทร์นะฮะก็ต้องแวะนะครับสักครั้งหนึ่งนะฮะถ้ามาก็จองมันเทนเนอร์นะอย่าทำแบบผมเดี๋ยวจะไม่ได้โรงแรมที่มันวิวสวยตอนนี้ 5:28 นะครับเรือหางยาวที่นัดไว้ก็ผิดนัดนะครับไม่มานะครับก็คือจริงๆ20นาทีก็ถึงแล้วนะผิดนัดไม่มาเราก็เลยต้อง cancel แล้วเพราะว่าพระอาทิตย์มันจะตกดินนะตรงนี้ไม่มีที่นั่งนะเดี๋ยวยุงก็จะมานะครับเดี๋ยวเราหารถนั่งลงไปละเพราะว่ารถตู้เราก็ไปรอตรงท่าเรือตรงนู้นนะฮะก็อันนี้ก็เข้าใจนะก็เรื่องการผิดนัดนี่ก็ทำกันประจำอยู่นะฮะทุกที่แถวๆนี้เนาะไม่เป็นไรก็ต้องไม่เซ็งหลังจากที่สำรวจถ้ำเสร็จโดนเรือหางยาวเบี้ยวเราก็ย้อมใจด้วยร้านเกาหลีแท้ๆนะครับเจ้าของเป็นคนเกาหลีนะครับที่วังเวียงนี่หาร้านเกาหลีแท้ๆได้ด้วยนะฮะเวียงเนี่ยคนจีนกับคนเกาหลีมาเที่ยวเยอะมากนะครับจนมีร้านเกาหลีแท้ๆมาเปิดนะฮะเจ้าของเป็นคนเกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นร้านเกาหลีเนี่ยเขาจะกินแต่เนื้อของเกาหลีเองนะฮะแท้ๆเลยนะครับสวัสดีครับนี่ที่นี่วังเวียงหาร้านเกาหลีแท้ๆได้ด้วยเหลือเชื่อนะครับร้านเกาหลีแท้ๆที่วังเวียงเมืองเล็กๆนะฮะแต่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีแล้วก็ชาวจีนนะฮะ คนเกาหลีเขาก็เลยมาเปิดร้านเลยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง ผมก็ถามเขาแล้วนะ เพราะคนเกาหลีเนี่ยเขาจะซีเรียสว่าต้องเป็นเนื้อวัวของเกาหลีเลยนะ อย่างเกาหลีที่เปิดในบ้านเราเคยถามเขาเขาก็ไม่ได้เอาเนื้อวัวนิวซีแลนด์มาอะไรนะเขานำเข้าจากเกาหลีเลย ที่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขานำเข้าเนื้อวัวจากเกาหลีเหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูว่าใช่ไหม แล้วนะฮะเนื้อชิ้นแรกนะฮะ ribeye นี่มีน้ำจิ้มนี่มีซอสน้ำจิ้มนี่แบบเกาหลีเลย เจ้าของเป็นคนเกาหลีนะทัวร์เกาหลีก็ลงนะ ทัวร์ไทยอย่าลงนะเพราะเดี๋ยวโดนด่า
ข้าวที่นู่นต้องเป็นข้าว
โอเคครับรสชาติเกาหลีอยู่รสชาติเกาหลีจริงๆด้วยโอเคเลยแต่ที่นี่เขาไม่มีข้าวเกาหลีนะเขาใช้ข้าวอะไรไรซ์เบอร์รี่อ่ะเหนียวๆอ่ะ
อ่ะตุน
แต่ผม รู้สึกว่าเนื้อมันยังไม่นุ่มนะ ไม่นุ่มพอจะเรียกว่าเป็นเนื้อเกรดเกาหลีได้นะยังทะแม่งทะแม่งอยู่แต่มันนุ่มแหละแต่มันไม่ได้ถึงขนาดแบบเหมือนเนื้อเกาหลีที่ผมกินประจำ
ไม่มีส้อมมีแค่ช้อน อ๋อมีแล้วครับมีแล้วครับ
ภรรยาผมเฉลยนะฮะตอนแกสั่งเนี่ยมันเป็น ribeye ของออสเตรเลียนะครับก็ว่าแล้วมันไม่ใช่เนื้อเกาหลี เนื้อเกาหลีมันจะมีกลิ่นของมันอะ ไม่คาวนะแต่มันจะมีเสน่ห์ของมัน
แต่อร่อย
หอมๆอะ
อร่อย
เนื้ออร่อยใช่ไหมคะ เนื้ออร่อยใช่ไหมลูก
จากทานไปสักพักนะครับผมก็ฟันธงว่าเนื้อที่นี่ไม่ใช่เนื้อเกาหลี ไม่ใช่เนื้อใน import จากเกาหลีแน่นอนครับ
แน่นอน
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ